แพ้อย่างง่ายดายนะ
ฝ่ายแดง
Niam, lawv cov nyuj tsis lawg pob tw yom. Peb tus pov thawj thaum ub mas lawg pob tw heev yom.
ครับ ก็ผลปรากฏว่าโหนดจอมโหดนะครับ ฮาคิ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ จากค่ายโคสามพี่น้อง พิชิตเดิมพัน 200,000 บาท โคคู่ที่สี่นะครับ ระหว่างแดง โคโหนดขุนพลแดนใต้ ค่ายโคสวนปาล์มสุโขทัย กับฝ่ายน้ำเงินสบายดี ค่ายโค กม. 44 ผู้กองวอน